ตอนอ่านแล้วชอบตั้งแต่เริ่ม ตอนแรกเลยไหม
ชอบตั้งแต่เริ่มตอนแรกเลยค่ะเพราะว่าบทมันน่ารักมาก
อ่า
มันน่ารักตรงที่มันยากด้วยตรงที่เราต้องเล่นไปเป็นเด็กแต่ว่าก็ไปรีมายตัวเองตอนแบบ7 ขวบว่าเวลาแบบ งอนแม่ที่แบบแม่ชมงานศิลปะน้องมากกว่าเราอ่ะทำไมเราก็สวยเราก็ทำสวยนะหรืออะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราได้กลับไปเป็นเด็กตอนนั้นแล้ว
ทำยังไง ฮะ
ได้พออ่านความคิดของแฟนความคิดของตัวละครแล้วเราก็เข้าใจเขาขึ้นมากเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยแบบรู้สึกว่าชอบแล้วว่าโตมาตอนนี้ว่าก็เป็นสาวแล้วว่ามีแฟนมีความรักเพราะฉะนั้นมันก็จะมีประสบการณ์
ฮะ อืม อืม
ด้านนี้ว่าก็อ๋อเอาประสบการณ์ตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปส่วนหนึ่งเพื่อที่เราจะไม่เล่น
เข้าใจตัวละครมากขึ้น
เข้าใจตัวละครมากขึ้นใช่
ว่าทำไมมันถึงมีเหตุผลแบบนี้ทำไมความรักมันถึงออกมาเป็นแบบนี้
แต่ตอนสุดท้ายมันยากตรงที่วัยไม่ได้แต่งงาน
อ่า
แล้ววัยไม่เคยมีลูก
อ่า
ไม่เคยรู้ว่าแบบความรู้สึกว่าเด็กมันอยู่ในท้องนี่มัน
โชคดีละครจบไปแล้วนะครับไม่งั้นเราจะแนะนำให้วาวาไปแต่งงานมีลูกก่อน
ไปมีลูกก่อน
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่บ๊อบ
มากเลย
พี่บ๊อบทำอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่แต่
เออ
ชอบมันแล้วพอจนตอนสุดท้ายยากมากตรงที่แบบเฮ้ยเราต้องมีลูกแล้วสมมติในซีนเนี่ยนั่งกันอยู่สองคนมีแฟนกับทัพ
ครับ อ่า
แต่จะเล่นยังไงให้คนดูรู้สึกว่ามีสามคนคืออยู่ในท้องอีกคน
อืม อืมอืม
คือมันเป็นอะไรที่แบบทั้งท้าทายแล้วแบบ
เพราะจริงๆถ้าคนมีอยู่ด้านในมันจะมี
หัวใจเต้นอีกดวงหนึ่ง
อะไรอยู่แล้วไงแต่เนื่องจากเราต้องจินตนาการใช่ไหม
ใช่เราต้องเชื่อก่อน
เราต้องเชื่อใช่
เราต้องเชื่อจริงๆว่า
ว่าเรามี
ใช่
อันนี้มีลูกง่ายแล้วแต่งงานง่ายแล้วนะเพราะว่าเชื่อไปหมดแล้วผ่านจุดนั้นไปหมดแล้วก็จะการเล่นละครอ่ะเขาจัดยังไงครับสำหรับการเข้ามา
ครับผม
เล่นเป็นตัวเอง
อ่าน <laughs> อย่าไปบอกกันจะให้ดูตัวเอง เข้ามาอ่านบทละครรู้สึกเกลียดไหม ตัวละครตัวนี้
เกลียดครับ เกลียดในช่วงแรกแล้วก็รู้ว่ามันจะต้อง น่ารักในตอนหลัง
อ่า
นะเพราะว่าแต่ที่จริงเรื่องนี้จริงแล้วผมชอบทุกตัวละครเพราะว่าทุกตัวละครมันเชื่อมโยงกัน
ครับ
แล้วก็ถูกแบ่งความสำคัญได้อย่างเท่าๆกันเพราะว่าอย่างวันละครบางเรื่องเนี่ยก็จะ
หายไปเลยนะ
โอ้โห พระเอกจ๋า
อ่า
นางเอกนี่คือคู่นี้ดันขึ้นมาแต่เรื่องนี้เนี่ยมันแชร์แล้ว
ครับ ครับ ไป ด้วยกันหมดนะ
ใช่ครับแล้วทุกคนมี part ของตัวเอง
อ่า
จะมีช่วงของตัวเองที่ วีรกรรมหรือว่า คำพูดที่มันสะกิดใจคนทุกคนจะมีหมด
ครับ
นี่แหละฮะก็คือเรื่องนี้มันเลยเป็น มันนอกจากมันบอกถึงความสามัคคีแล้วเนี่ย คนเขียนยังเขียนให้เราสามัคคีกันด้วยเพราะพวกเราจะแบบรู้สึกรักที่ตัวละคร
ใช่ เรารักกันเองด้วยเพราะว่าเราเล่นกันไปจนเรารักกันทั้งในบทพอนอกฉาก
ใช่ครับ
เพราะมันคือ 1 ปีกับอีก3
เราก็จะรักกัน
เดือน
ที่จริง
ละครทั่วไปเนี่ย5 เดือนก็เต็มอิ่มแล้ว
เพราะว่า1 ปีกับอีก3 เดือนถ้าทำงานกันแบบไม่มีความสุขแล้วก็
ครับ
ไม่รักกันเนี่ยผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทรมานมากเพราะพูดโดยตรงว่าเคยเจอไปเล่นละครที่สั้นกว่านี้น้อยกว่านี้แต่
ครับ
รู้สึกไม่มีความสุขอะไม่ชอบอะ
ไม่ชอบเลย
มันเหนื่อยมากเลย
เครียดเลย
ใช่ไม่อยากไปกอง
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
ตั้มครับ
ขนาดนั้นเลย
ตั้ม อ๋อไม่ใช่โทรศัพท์ผม <laughs> โชคดี
ช่วยพลิกหน่อยฮะช่วยพลิกหน่อยฮะพลิกนะฮะโอเค
โอเคก็
นี่รอนอยากจะถามเรื่องนั้นใช่ไหมเรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรครับผมเรื่องอะไรครับ
บอกไม่ได้ครับ เดี๋ยวตกงานครับ
ด้วยจรรยาบรรณของนักแสดงแล้วเราไม่สามารถเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังได้
บ๊อบทราบไหมครับที่ผมทราบมาจากกองว่า เขารักกันขนาดที่ว่าบางคิวเนี่ยไม่มีตัวมีใครไปไม่ใช่เหรอประมาณอย่างนั้น
ถูกต้องครับ
เราก็ไปเราก็อยู่
ไปทำอะไรกันฮะ
ทุกคนนะฮะ
ต้องถามเขาว่าเขาไปทำไมเขาไม่มีตัวแต่เขายังไปที่ค่ายกาญจนบุรี
คือไม่มี
คือเราเจอกันทุกจันทร์อังคารพุธ
ครับ
แล้วบางทีก็จะมีอย่างรอนบางทีมีจันทร์อังคารไม่มีพุธตั้มมีอังคารพุธก็ไม่มีก็ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมีงานอยู่ต่อ
ครับใช่ครับ ก็อยู่ครับอยู่กันหมด
ก็คือไปอยู่ที่นั่น3 วัน
อยู่เล่นกัน
ใช่ครับครับใช่
แน่นอนแล้วคือ รักที่นั่นนะ ชีวิตความเป็นอยู่ที่นั่นลำบากไหมตอนจะอยู่เพราะมีอยู่ในค่ายนะ
ผมว่าหลังๆมันไม่ได้ลำบากคือเดี๋ยวนี้พอเราไปถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่งแล้วเราเจอถ่ายในห้องแอร์แล้วพอเราไปเจอร้อนนี่คือเรารู้สึกร้อน แต่อยู่ที่นั่นมันร้อนทั้งวัน
มันร้อน
ร้อนจริง
มันร้อน
ร้อนจนไม่รู้สึกร้อน
ใช่แล้วผมก็ผม
ร้อนทั้งวันถ้าอยู่ใต้ร่มก็รู้สึกเย็นนะ
ในความรู้สึกของผมคือเฮ้ยเรานุ่งโจงอะโจงกระเบนนะฮะถอดเสื้อโอ้โหแบบ
สบาย
สบายเหลือเกินเอาน้ำฉีดตัวรู้สึกว่าแบบเราได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
คือเดี๋ยวนะ ชอบท่าเมื่อกี้มากขออีกที
แบบสะบัดโจง
สะบัดโจมสะบัดโจมเพื่อให้ลมมัน
มันตีขึ้นมาใช่ฮะ
ไหลวนได้
คือผมจะบอกว่าเรื่องนี้นะครับ แก้ผ้ากันตลอดทั้งเรื่องครับ จนทุกวันนี้บางทีผมกลับไปใช้ชีวิตประจำวันที่บ้านนะครับจริงๆอยู่กับเพื่อนอยู่อะไรครับบางทีเราก็นุ่งผ้าเช็ดตัวนู่นนี่เดินนู่นนี่เพื่อนก็บอกเฮ้ยไปแต่งตัวให้มันเรียบร้อยเพราะว่าที่กองเนี่ยใส่กางเกงในตัวเดียวอาบน้ำด้วยกันนะครับ
แล้วฮะ
คือพอถ่ายไปเรื่อยๆที่
จริงๆนี่เรื่องจริงครับ สนิทกันมากครับ
เหมือนย้อนยุคไงฮะเพราะว่าเราก็จะแบบไม่ค่อยกลัวพวกฝุ่นไม่กลัวอะไรละกิน
ใช่ครับ
เดี๋ยวผู้ชายยังไม่เท่าไหร่
ข้าว บางทีใช้มือกิน
ใช่แบบ
คือผู้ชายไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผู้หญิงก็กางเกงในตัวเดียวเหมือนกันเหรอ
อันนี้ต้องถามน้องวาวาครับยังไงครับ
ไม่เราก็ใส่
เท่าที่ถ่ายมาผมไม่เคยเห็นนะ
โอเคโอเคถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะตั้มอ่านบทละครณวันแรกกับวันที่ลงไปเล่นต่างกันไหม
ณวันแรกกับวันที่ลงไปเล่นต่างกันไหมก็ต่างนะครับเพราะว่าจากบทละครที่ผมอ่านมาก็อ่านมาตั้งแต่แรกแล้วบอกได้เลยว่าผมรู้สึกชอบมากก็คือบางระจันเรื่องนี้มันเป็นการเล่าเรื่องที่ว่าจากแต่ละบ้านแต่ละบ้านแต่ละสถานที่เนี่ย
ครับ
ทำยังไงถึงได้มารวมกันเป็นบ้านละจัน เพราะว่าตามหนังที่พวกเราดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปิดมาก็จะเป็นพ่อค่ายทั้ง11 คนอยู่ในบ้านละจันแล้วคอยออกรบ
คือมีบ้านแล้ว
ใช่
ไม่มีจุดเริ่มต้นเท่าไหร่
แต่ว่าในเรื่องนี้จะเป็นการเล่าว่าทำไมบ้านนี้ถึงต้องอพยพมาทำไมบ้านนี้ถึงต้องอพยพมาแล้วทำไมจึงมาเกิดเป็นบ้านละจันตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดในละครเรื่องนี้แล้วก็พอได้มาลงเล่น
ครับ
ก็รู้สึกว่า มัน บอกได้ว่าสนุกมากๆเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าตัวละครของผมเนี่ยตัวละครช่วงเนี่ยมันเป็นตัวละครที่สนุกสนาน ซึ่งตัวผมเองก็เป็นคนที่แบบ ก็ไม่ได้ค่อนข้างจะสนุกสนานอะไรขนาดนั้น
คือไม่ได้มีสาระอยู่แล้ว
ถ้าพูดเรื่องไม่มีสาระนะตรงกับผมครับ
ตัวจริงเขาจะออกไปทางเงียบครับ
ใช่
พูดน้อย
นิ่ง
แต่ว่าพอในละครกลายเป็นอีกโอ้โห
ก็จะเป็นคนเจาะแจ๊ะแซวคนนู้นแซวคนนี้
ใช่ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยดีทุกคนพูดเลยจริงๆในกองนี้
อ่าฮะ
อย่างพี่ปั้นจั่นอย่างพี่ภูริพี่เต๋าอะไรอย่างเงี้ย เขาใจดีมากไม่เหมือนแบบดารารุ่นใหญ่ที่แบบมีมาดของตัวเองพวกเขาแบบเป็นกันเอง
อ่า อืมอืม
อย่าไปพาดพิงอย่าไปพาดพิง
มาก
อันนี้คือมันเหมือนแบบ
ๆอ๋อเพิ่งเจอกันนะครับว่าลืมเนี่ย
คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากอยู่ที่นี่คือถึงร้อนถึงเหนื่อยถึงอะไรคือเรามีคนที่รัก
ใช่
อ่า
กันอยู่ก็มีความสุขเหมือนบางทีร้อนๆพี่ปั้นก็จะเอาละชวนเล่นนู่นเล่นนี่ปัญญาอ่อนจนบางทีเราก็ลืมความร้อนไป
อันนี้ชมอันนี้ชมครับ
อันนี้ชมคือมันทำให้บรรยากาศที่แบบร้อนๆที่เครียดคนหน้าแบบนั่ง
อันนี้ชมนะครับ
รอนแก้ตัวแทนดิ
หน้าร้อน
คืออันนี้เป็นคำชมครับพี่ปั้น
เอาคำชม
คำชมนะ
น้องชมไงน้องบอกเฮ้ยพี่ทำให้แบบบรรยากาศขึ้น
อ๋อ คือช่วยทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นอ๋อ
เย็นสนุกสนานอะไรอย่างนี้
อ่า
อุตส่าห์วางตัวอยู่ตั้งนาน
ค่ะ เอาเหรอเกิดคนที่วางตัวกว่านั่นนะคนนั้นนะ
ขอรอนอีกนิดนึง ขอรอนอีกนิดนึงคือรอนจริงๆเล่นละครมาหลายบทบาทแล้วพอสมควร
ครับผม ครับ ก็มีโอกาสได้เล่นมา ประมาณหนึ่งครับแต่ว่า
ครับ
ก็ยังถือว่าตัวเองก็ยัง ทุกอย่างเป็นเรื่องใหม่หมดนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องบางระจันเองก็ตอนแรกที่อ่านบทก็ชอบครับ
อ่านบทละครแล้วชอบไหมครับ คือจริงๆแล้วพี่เข้าใจอย่างนี้ครับว่าแค่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบางระจันเราก็รู้สึก happy แล้ว
ใช่แล้ว
เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่องสามด้วยเป็นละครอิงประวัติศาสตร์ด้วยเป็นละครที่ทั่วไปหาเล่นไม่ได้หรอกแบบเนี้ยคือถ้าเป็นละครรักกุ๊กกิ๊กโรแมนติกขำขันเดี๋ยวมันเกิดขึ้นบ่อยๆละครแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆซึ่งช่วงแรกได้มารู้สึกภูมิใจแน่นอนแต่พออ่านบทแล้ว
ถูกต้องครับผม ใช่ ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ ใช่ ซึ่ง เรารู้จักคำว่ารักชาติครับแล้วก็รู้จักว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยเราเกิดมาเราต้องรักแผ่นดินนะ
อืม
พวกเราเติบโตมากับคำพูดเหล่านี้ครับแต่ว่า พอผมมีโอกาสได้มาเล่นละครเรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะเปิดกล้องเราต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ อาจารย์วิโรจน์บอกกับผมเสมอว่า อย่าไปนึกถึงคำว่ารักชาติก่อนเป็นคำแรกสำหรับตัวละครเรื่องนี้นะครับสิ่งแรกที่ต้องนึกถึงเนี่ยให้นึกถึงคน ที่เกิดมาบนพื้นดิน
อืม
แล้วก็มีบ้านมีท้องนาของตัวเอง
ครับ
ตื่นเช้ามาทำงานเราเห็นลูก
อืม คือชีวิตอ่ะ
เห็นเมียคือเรามีความสุขครับแต่เรายังไม่นึกถึงชาติแต่พอเกิดเป็นหลากหลายครอบครัวเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดการตระหนักแล้วก็หวงแหนเกิดขึ้นแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นมันเริ่มจากจุดเล็กๆครับ มันก็เริ่มทำให้นักแสดงทุกคนเนี่ยเริ่มอินแล้ว
อ๋อ
ว่าเฮ้ย เราเริ่มจากจุดเล็กๆของเราแล้วก็ความรักเนี่ยมันก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเราอิน
ฮะ อืม
ถึงเรื่องตรงนี้นะครับจนถึงฉากหนึ่งที่ ถ่ายมาจนถึงวันที่ระเบิดนะครับมันลงมาที่ฉากที่เราถ่ายมาประมาณปีกว่านะครับ
อืม
ไม่ต้องบิวเลยครับ ลูกไฟลงมาตรงบ้านอ่ะ ตรงท้องนาตรงกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เผา ระเบิดไหม้ไปหมด
โอ้โหผมแบบ ผมน้ำตาจะไหลผมก็อายไงผมก็ก้มหน้าพอผมเงยหน้าขึ้นมาเอาร้องกันหมดเลยนี่หว่าเพราะว่ามันอินครับอินจริงๆมันเหมือนบ้านเราอ่ะ
เพราะว่าเหมือนเราอยู่ตรงนั้นจริงๆ
บ้านเราที่อยู่เนี่ยแล้วมันโดนนะครับแล้วก็ที่ผมชอบอย่างหนึ่งที่พี่หนึ่งบอกก็คือว่า ในบทของโทรทัศน์เนี่ย คนจะมองว่าคนไทยกับมีการรบกันเนี่ยระหว่างไทยกับอังวะมันเกิดขึ้นมัน เฮ้ยมันไม่ชอบกันนะ
ครับ
แต่ว่ามีสบายกับใจที่เห็นว่าจริงๆแล้วระหว่างสงครามเนี่ยระหว่างสอ
มันก็เกิดความรักขึ้นได้
งฝั่งเนี่ย
อืม
มันมีความรักเกิดขึ้นด้วย
อ่า
อันนี้ผมชอบมากๆรู้สึกว่ามันเป็นมุมที่ทำให้คนได้เห็นว่ามันหลากหลาย
อืมอืม
ชื่นชมครับแล้วก็ภูมิใจ
นะฮะพอได้ยิ่งเล่นยิ่งแบบโอ้โหยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลย
อินมากอินมาก
ตอนนี้ถ้าสมมติว่านะฮะเกิดเราต้องมีการสู้รบจริงๆเขาอยากจะได้นักแสดงไปช่วยรบเพื่อชาติไทยด้วย ไปได้ไหมฮะ
พี่ปั้นจั่นเลยครับผม
ปั้นจันอาสา
จริง
พี่ปั้นจั่น
ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้ครับเพราะว่าที่จริงเป็นคนเก็บกดเรื่องใช้ความรุนแรงนะฮะ
รอเลยฮะ
ไม่ผม
ที่จริง
แต่ว่าเรียกว่า
เป็นการระบายออก
พอดีงั้นปั้นจั่นเหมาะมากครับเดี๋ยวพี่ บอกทาง
แต่ถ้าลงไปช่วยตอนนี้ไม่ไหวฮะขอทำงาน
อ๋อเหรอฮะอ๋อโอเคโอเค
เราเป็นสมัยใหม่นะครับผมนะ
คือต้องจำเป็นจริงๆหนทาง
อาเซียน
โอ้ไปได้
สุดท้ายการใช้กำลังคือ
อ๋อ
ไปได้
หนทางสุดท้ายของการแก้ไขทุกปัญหา
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสุด
นี่
แต่จริงๆแล้วคือที่
ยอด
ที่จริงไม่ใช้ดีที่สุด
จะบอกคือ สงครามไม่ดีคือสงครามไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องไม่มีเลย
ทำลายความรักทำลายพื้นแผ่นดินทำลายทุกอย่างเพราะฉะนั้นไม่มีดี
ทุกอย่าง
ไม่มีผู้ชนะในสงครามไม่มีครับ
กว่า พวกเก็บกดอย่างเงี้ยต้องเอาไปเก็บ
เอากำจัด
กำจัด เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดสงครามได้ในอนาคตนะ
อ้าวนี่ไงให้เห็นคุยกันแล้วให้เห็นความแตกต่าง
อ๋อ โอเค
คือถ้าไม่มีขาวมันจะไม่เห็น
ไม่เห็น
ถูกต้องครับโอ้โห
ว่าดำนะฮะ
ใช่เลยครับ
ถ้าไม่มี
เนี่ยเห็นเลย
คือถ้าไม่มีชั่วจะไม่เห็นไม่รู้ว่าใครดี
ถูกต้องเลยครับ
ปั้นจั่นยอมเสียสละขนาดนั้น
ผมยอมเป็นคนชั่วครับ
สุดยอดจริงครับพี่
แต่เท่าที่แต่ละคนบอกมาเนี่ยสะท้อนกลับมาที่พี่หนึ่งคือทุกคนรู้สึกอินกับบทในการลงรายละเอียดของตัวละครเริ่มต้นมาแบบไหนอย่างไรในการตีความก่อนที่จะเพราะว่าในบทละครเดิมไม่มีบทหนังภาพยนตร์เดิมไม่มีที่จะเริ่มมาว่า